เดี๋ยวตามเอา Acer ไปเข้าระบบ
วะดี
ที่พี่อุ้มให้เข้านะ
เจอแล้ว
ของงานประกวดเอาไว้คอยยิง
ส่งมา
มันมีตัวยิงบาร์โค้ด
อันนี้นะอาจารย์ได้ของ คอปเตอร์มาแล้วแค่400เดี๋ยวเราจะต้องรอ
เดี๋ยวพี่เขาก็จะส่ง เข้าเหมือนพี่อะเข้า
ต่อ ได้ของวิมา 500
login ของนักศึกษาเองใช่ไหมแล้วมันจะมี
ได้ของโจโจ้มา 360แล้วโทโมมา
QR code
แล้วผม
410 เดี๋ยวต้องรวมใช่
code แล้วเราก็ยิง QR code นั้นถ้ามันไม่ขึ้นแล้ว
ใช่ ผม
เห็นไหมเก็บไว้แยกเป็นหลักฐานของแต่ละคน
เราค่อยคีย์รหัส เรายิง
ผมส่งสลิปให้
เดี๋ยวจะหาว่าแบบ
เขาหันโทรศัพท์ให้เราเราก็ยิง
ขี้โกง
นี่ครับครับ
เพื่อที่เราจะกดสีเขียวว่าเข้าร่วมกิจกรรมเหมือนที่พี่อุ้มเอามาให้กดอ่ะ
แชทเด้งนะครับ
มันต้องกด
แต่ถ้าเกิดว่ายิงแล้วไม่ขึ้น
ต้องรับเพื่อนผมก่อนปะ
ตั้มก็คีย์รหัสเหมือนเดิมแล้วก็กด
ต้องลงก่อนเหรอ
ผมส่งไปแล้ว
หาชื่อเขาที่เป็นรหัสนักศึกษาเขาอะนะ กดมือเอา
อ่ะแล้วเพิ่มแล้วมันจะเด้งเลยเหรอ
ทำเหมือนเดิมแต่เราจะลองใช้ที่ยิงก่อนว่า
น่าเออ
<coughs> ทักหน่อยได้ไหม
ขึ้นหรือเปล่า
แต่ผมว่าดีน่าจะได้
ไม่ใช่จะลองตอนนี้พี่ลองแล้วพี่ลองแล้วแต่ว่าเดี๋ยวลองข้างบน
มันน่าจะอยู่ใน request อ่ะ request ก็ไม่มี
ลองข้างบนก่อน
อาจารย์รับเพื่อนผมยังไง
รับแล้วเนี่ย
เออยิงเดี๋ยวเขาหันโทรศัพท์มาเข้าระบบเขาเองแล้วเขาจะหันมา
กำลังส่งแล้วมันขึ้นกำลังส่งครับ
อ่ะมาแล้ว
ให้เราเราก็ยิงแล้วมันก็จะขึ้นเพื่อที่เราจะกดสีเขียว
โอเคครับ
เด็
ปลดล็อกให้เขาถูกต้องไหมว่าเข้าร่วมกิจกรรมอ่ะเหมือนที่พี่อุ้มเอามา
เด็กชาย
ใช่
หารายชื่อแต่พี่อุ้มเขาให้
น่ารักเชียว
รหัสนักศึกษามาใช่ไหมล่ะแล้วเรากด
อ่ะของเราต้องรวมเป็นกี่บาทลองบวกให้อาจารย์หน่อย เดี๋ยวอาจารย์จะบอกยอดทั้งหมดนะ
แล้วเราก็กดเข้าร่วมกิจกรรมให้พี่เขา
แต่นะโอเคครับอาจารย์มาเลย
เราแค่ยิงแล้วก็ดูว่ามันขึ้นชื่อเขาปุ๊บเราก็กดยอมรับแต่ถ้ายิงไม่ขึ้นก็ขอรหัสเขา
นะ โอเคพร้อม
ครับ
ค่อยกดรหัสเอาแล้วก็กดรหัสเป็นรหัสเขาปุ๊บเราก็กดเข้ากิจกรรมเอา
880ของโทโม 860 ของโจ 860ของวิ
นั่นแหละจะได้ไม่ต้องมานั่งคีย์ทีหลังไง
760
860 880 860 860 แล้ว
อ่า
มีพี่ยิงยืมเขามาแล้วเพราะ
ก็
760
เมื่อเช้าพี่เขามาสอน
720
720
แล้วพี่ถึงบอกนี่ไง
บวกแล้วก็710 760
760
ดู
แล้วก็
ลิงก์ที่เข้า
720
เว็บ
4,800ครับ
พี่อุ้มแล้วก็
ฮะ
4,800
username password
แล้วก็หาร7
4,800
เดี๋ยวเข้าเข้า Acer ไม่เข้า
เดี๋ยวคิดก่อนนะ ต้องให้
Acer ทิ้งไว้ก็ได้ ได้จำได้
4,800ใช่ ป่ะ
test Acer ไว้ก่อนก็ได้
ใช่ คนละ 685 บาท
มันก็ต้องมีปลั๊กไฟปลั๊กใช่ไหมล่ะ
เท่าไหร่นะ
685 บาท
ของเราหมดยังวะ
คนละ685 บาท
ใช่
โอเค อาจารย์พิมพ์ใส่ของเราไว้นะอาจารย์จะได้มาถูก
กระจาย
ใช่คนละ685
แล้วนี่คือจะให้โอนแต่ละคนเข้าเองหรือมาเอง
ก็โอนเป็นก้อนเดียวแล้วก็เมื่อกี้จำ
ได้ไปจ่ายเองนะ
ไปแบ่งแล้วก็แบ่งกัน
อ่ะ เขียนจดไว้แล้ว
โอเคครับ
จริงๆอาจารย์ก็เปย์ให้ได้ก่อนนะ
นั่นแหละหมายถึงว่าอาจารย์บอกว่าโอนเป็นก้อนเดียวแล้วเดี๋ยวเราก็
ได้ให้เขาไปแบ่งแต่อาจารย์จดไว้แล้วนะว่าเท่าไหร่
คนไหนคนไหนเท่าไหร่ใช่ก็โอนคืน
พิมพ์ใส่แชทเราไว้
ครับ
เดี๋ยวเราค่อยไปแบ่ง
ได้ไหม
ได้เลย
กันเอง
อันนี้ได้แล้วอันนั้นล่ะ
คือถามอาจารย์
ไป
ยัง
แล้วเขา
เอาออก
ไม่ได้กดยังไม่ได้กดอะไร
บอกว่า
อ่ะ
ถ้าเป็นบัญชีกรุงไทยมันจะเข้ามาเลย
เนี่ยพี่ก็ลองอันนี้ไลฟ์สดเนี่ยเพจได้แล้วอันนั้นล่ะมันจะต้อง
ที่เขาเมื่อวาน แต่ถ้าแบบเป็นบัญชีธนาคารอื่น
แล้วคนอื่นเขาตามกันหมดยังไงเนี่ย
เอา
ไม่มันก็คืออย่างที่บอกไงคือคนที่ส่งบัญชี
เอา เอาอันไหนวะเอาอันนี้เหรอ Studio Living Stream เหรอ
กรุงไทยไป อ่ะมีไม่กี่คนพวกเนี้ยจะโอนเข้าให้หมดเลยแต่คนที่ใช้บัญชีธนาคารอื่นอ่ะยังไงก็ไม่เข้า
มันจะต้องเอา แต่พี่อยากรู้ลิงก์ที่จะเอามาโชว์ขึ้นข้างหน้านี้แหละเอาอันไหนวะเอา
เราเลยให้ไม่ได้
ยังไม่ออกจาก stream แต่พี่อยากรู้ลิงก์ที่จะเอามาโชว์ข้างหน้านี้แหละเออ
อ๋อพี่ตายผมที่อะไรแล้วแบบ ที่สมมติเหมือนที่เราเคยเลื่อน feed อะแล้วมันเล่นให้เลยใช่ไหม
อยากเก็บให้นะแต่ว่าเข้าไม่ได้
ใช่เราจะได้ไม่ต้องมาดูนี่เรา
เพราะ ไอ้แบบนั้นอะมันคือ
ดูไปจนแบบไม่ได้แล้วมัน
อ่ะ